เปาพี่เปาพี่เปาเลยครับพี่พี่เปาเลยครับพี่พี่เปาเลยพี่เปาสวยครับพี่
น่าสนใจไหม
อะไรน่าเล่นนะเนี่ย
น่าเล่นนะ
พี่เปาฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วหนูเหนื่อยจริง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยพี่หนูรับจบให้อะไรแทนบอสอะ
แต่แจ็คไอ้แจ็คไม่โกรธพี่หรอกเพราะว่ามันทำตาม
มี GPS ไหมวะ
หน้าที่
มันจะมาคุยกับวอลน่าเรเบลเหรอเมื่อไหร่จัดงานใน ผมคิดว่าจะไปแข่ง
อะไรดิ
จัดงานในประเทศ
น่าจะยังไม่พร้อมนะครับพี่เพราะก็เพิ่งจบกับพวกพี่มาเหมือนกันนะครับ
มาดีมาดี
จบแล้วมาสร้างทำไมวะ
โยมไปพี่
เอาแล้วกูอ่ะ เอากูอ่ะกู
บอกมึงแล้วไอ้เหี้ยให้มึงไปก่อน
เปาพี่เปาพี่เปาเลยครับพี่พี่เปาเลยครับพี่พี่เปาเลยพี่เปาสวยครับพี่ เฮีย
ลงไม้บ้าสีอ่ะ
ลงไม้บ้าสีอะไรอ่ะ เสือพี่
โคตรเจ๋งนะพี่
ปลาฉลามบ้าลงสี
พี่ก็ไม่เว้น
ตัวอีโมลงสีอ่ะ
ตัวอีโมลงสีเลยก็ได้
แม่ไม่ให้กูเข้าสักทีกูจะถือต้องรอนานแล้ว
กูมีกิจกรรมให้มึงเล่นสนใจป่ะเดี๋ยวกูแทงพวกมึงให้หมดจะห่อเปใช่ป่ะไปพร้อมกับพวกนี้เลยเนี่ย แล้วก็ไปสุ่มดวงเอาน่าสนใจไหม
อะไรน่าเล่นนะเนี่ย
น่าเล่นนะ ไปที่บ้านก็ได้ไปที่บ้านก็ได้
ไปบ้าน
กิจกรรมใหม่
จิตร้องเนี่ยมาเจอกิจกรรมเนี่ย
จะหลับเอาดีกิจกรรมเนี่ย
โยกกันมาเลยเพื่อน
เจ๊ไปด้วย
กูถือรอตั้งแต่คนแรกอ่ะให้กูไปเปิดคนสุดท้าย
เขาขอพูดมาพี่
เขาขอพูดมาเหรอ
ไม่รู้อ่ะเขาผมให้พูดเขาพูดไปแล้ว
เขาได้จังเขาได้จัง
พี่เปาฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
งอมจัด
แล้วหนูเหนื่อยจริง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
งอมจัด
เฮ้ยพี่หนูรับจบให้อะไรแทนบอสอะ
อะไรนะ
เดี๋ยวบอกเลยบอกแจ๊คบอกบอสเลยว่าหนูรับจบแทนบอสให้
ไม่เขาต้องการคนไอ้นั่นไงเขาไม่ได้ต้องการคนอื่นให้มารับแทน
เพราะ
เปิดหวอดน้ำเพื่อพี่ชาย
หนูเป็นคนไปส่งให้หนูเป็นลูกของตา
จาน
ไม่
จาน
มันแก้อะไรไม่ได้หรอกเขาต้องการ
พิงอ่ะจุกจุกจ่า
เขาอยากคุยกับคนแทง
พิงอ่ะ
จะพิงไว้ติดตูดเลยตอนนี้
แล้วคนแทงมาก่อน ว่ายังไงต่อ
นี่ก็ทำกับพี่เซิร์กเกิน
ตอนนี้เขาต้องการก็คือแค่คนแทงต้องไปหาคนแทงมาเอาคนแทงมาคุย
คือเหนื่อยจริงพรุ่งนี้หนูต้องไปรับปริญญาเนี่ย
นี่กูป่ะไทย กูเข้าแมปนึง
ยี่จิตกรรมเสี่ยงดวงจิตกรรมเสี่ยงดวง
พรุ่งนี้ กูคิดว่าอาจจะไม่จบ
มันรู้อย่างนี้แล้วมันไม่จบแน่นอน
ใช่ แต่ไม่แต่เอซคงไม่2-1เนาะ
ใช่เขาก็เป็นถึงจักรพรรดิเลยนะ
ถ้ามันอยากชนะ
อะไรนะ
ลางแปลกๆล้วนๆเลยอ่ะ
ไอเอ็ก มีคนมาส่งของที่หน้าตู้ปลาแล้วทีนี้ พี่โอมก็แทงไปซึ่งเป็นผู้หญิงได้เฮียเอ็กก็มาแทงพี่โอมก็บอกว่าเป็นควยอะไรสัตว์แกงพ่อกู
อ๋อ โอเคมีความเชื่อมโยงกับเอซฟถูกต้องไหม
ใช่ก็มีคนมาให้อาหารเราก็เลยแทงไง เพื่อไม่ให้อาหาร
ใช่ใช่
พวกหมาในตู้ให้อาหารหมาในตู้ครับ อาหารเม็ด
น้ำอีกชีวิต
อันนี้อยู่เมะนี่
กูกลัวแทงไปแล้วตำรวจไม่พอเด คุมธรรมดาก็ได้มั้งตำรวจน่าจะไม่พอ ชั่วโมงหนึ่งน่าจะออก ชั่วโมงหนึ่งน่าจะออกไง
ยูเมะนี่ก็อยู่ SC เหรอไอ SV เหรอซาเวจเหรอ แต่แจ็คไอแจ็คไม่โกรธพี่หรอก เพราะว่ามันทำตามหน้าที่พี่ทำตามหน้าที่
มี GPS ไหมวะ
จีพีออกมาแล้ว
ไม่น่ามีแล้วครับ
ใช้ไม่ได้แล้วครับ
เสียดายจุง
อย่าพูดโคตรเฮียเลยสัตว์ก็แก๊งพ่อกูอ่ะ
เฮี้ยจริงเฮี้ย
แล้วก็ทิ้ง
แล้วทำไมเขาไม่ไปอยู่ด้วยกันวะ
แล้วทิ้งให้น้องๆเลยอ่ะ
ไม่ถึงจะเป็นคนแจ็คกี้พี่เปาก็ทำตามหน้าที่
ด้วยกันยังไง
ศพบอกว่ามันเมาครับ
มันส่งมาแล้ว
ศพยังบอกเลยสติไม่เต็ม ศพยังบอกเลยว่าบอสมันสติไม่เต็ม
ไปนอนอ่ะเอาจริงๆอ่ะ
ข้ออ้าง
มันจะมาคุยกับวอลน่าเลเบลหรอเมื่อไหร่จะจัดงานใน ผมคิดว่าจะไปแข่ง
อะไรดิ
จัดงานเลย ในประเทศ
อะไร
โชว์รถ
นึกว่าติจะร้องเพลงซะละเพลงซาลันอะไรเงี้ย
แบบขึ้นตึกกันเหรอ
นึกว่าจะขึ้นเวทีร้องเพลงซาลันซะละ
ใช่ใช่
คนเยอะจ้า ยาครับทักยากันก่อนแล้วกันนะ
แต่สู้ตำรวจอ่ะ
สู้ตำรวจอีกแก
รู้สึกว่าเขาอยากวัดกับเราแล้วเกินอ่ะ
ทำไมอีกแล้วเหรอ
มันแค้นเราจัดอ่ะพี่ ช่วงนี้ตำรวจแม่งบ้าไฟจัดอ่ะช่วงเนี้ย
เจอบ้านเราวิ่งเข้าบ้านเราตลอด
แม่งบ้าไฟจัด
แล้วคิดอีก
อย่างที่พี่บอกว่าบ้านเราไม่มีคนอื่นมา
เดี๋ยวซื้อมาเล่นด้วยกันนะ ไอแฮปมีขาย
เล่นด้วยกันอยากเล่น
สักเดือน2 เดือนได้ไหม2 เดือนได้ไหมเก็บตังค์
แฟงมีเป็น
2 เดือน
ฮัลโหลคุณยูเมะครับ
ครับ
พรุ่งนี้มีรับปริญญาเหรอครับ
ใช่ครับพรุ่งนี้ซ้อมรับปริญญาครับ
ซ้อมรับปริญญาใช่ปะซ้อมจริงใช่ปะ
ใช่ใช่ซ้อมจริง
โอเคครับ
หยิบเงินแดงหน่อยดิ
ฮะ
ไม่เป็นไรพี่
แสดงว่าไม่ราคามากกว่าหมื่นแน่ๆเลย
เหมือนจอดข้างบนแล้วปะ
เอาไว้ก่อนแล้วกันลุง
จอดข้างบนแล้วป่ะ
เห็นจอดข้างบนแล้ว
จอดข้างบนแล้ว
พี่ไทยใช่ไหมพี่
ไปข้างบนนี่ไปข้างบนนี่
แรปไปเนี่ย
อุ้มศพมาด้วยดิมึงจะทิ้งศพไปทำเหี้ยอะไร
มาแล้วแรปแหล่
แรปตัวตึงเดินมาพร้อมไอ้เฉยตัวเปิดอ่ะ
ตลกแบบดูมึนๆเนี่ย
ไม่อันนี้มันดูไงไม่รู้มันดูแบบยาเข้ามาแบบ
เอาจริงๆเอาจริงๆเฉยเป็นตัวเสิร์ฟอะเฉยเป็นตัวเสิร์ฟ
เสิร์ฟจริงเสิร์ฟจริง
เสิร์ฟอะไรเสิร์ฟอะไร
เป็นตัวแจกอ่ะ
เข้ามาแบบกูช่วยเพื่อนกูรักเพื่อน
ไว้ในข้างในใช่ปะศพอ่ะ
ผมขอเงินแดง500พี่
ไว้ไหนครับไปข้างในไหม
ต้องหาที่โดดขึ้นไปข้างบนให้ได้อ่ะ
ไปต่อบันไดอ่ะไปเอาพอยไปต่อบันได
เอาไว้ในบ้านไหมพี่หรือว่าจะให้ผมขับ
เหี้ยตัวยืนกูมาด้วยเว้ยเหี้ยตัวยืนกู
บันไดไม่เท่
บันไดสีแดงป่ะบันไดสีแดงป่ะพี่ไทย
ได้ขอหาหน่อย
กล่องปีนไปทีละขั้นทีละขั้น
หาหน่อยเลข54ไอ้
จะมีหาอะไรลุง
ใครมีข้าวให้ลุงไหมครับ
ลุงเรียกอะไรลุงเรียกอะไร
พี่เดพี่เด
เหมือนเดิมน้อง
ได้แล้วใช่ปะ
ไว้ในนี้ก่อนเอาไว้ในนี้ก่อน
พี่เดเปิดตู้ได้ป่ะครับ
ดูบุหรี่ยืนบังประตูไว้
ขอเงินแดง500หน่อยครับ
เปิดได้เปิดได้
แม่งแบบว่าเหมือนตำรวจ
เงินแดง500ครับพี่
หลังเล็กนี่เบียดเลย
เฮ้ยพันหนึ่งเลยพี่เดสองขวดเลย
มันทำเหี้ยอะไรกูอะ
ข้างบ้านเห็นเทเซอร์ข้างบ้าน
280
บนมา
ลุงนี่กระซิบนะลุง
ข้างบ้าน
พี่
มันเมื่อกี้น้องบอกว่าไอ้น้องไอ้ที่เป็นผู้หญิงเขาบอกว่าพรุ่งนี้เขามีรับปริญญาซ้อมรับปริญญา
อ๋อ
ใช่ใช่แต่เขา
ให้เขาเอ่อไปเลยก็ได้พี่
ฮะ
ให้เขาเอ่อไปเลยก็ได้
นี่เป็นไงพี่เจอมา
บอกพระเจ้าพี่บอกพระเจ้าให้เขาเอ่อไปเลยก็ได้
โอเคบอกไงวะพี่บอกไงวะลุง
ใส่หน้ากากด้วยนะ
ประกาศบอกพระเจ้าพี่เรียกพระเจ้ามาก็ได้
เดี๋ยวต้องไปทำหน้ากากเต็มใบ
ให้ใครก็ได้เรียกพระเจ้ามาหน่อยดิ
ไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้อยู่ในบ้านเรา
เบาเรียกอะไรครับพี่
เผื่อต้องวิ่งออกไปแทงข้างนอกปูนไงพี่บางจังหวะ
มันเอาสุดด้วยพี่ตีตอนนั้น
มันจะเอาอย่างเดียวเลยไงเราต้องใส่หน้ากากเล่นตลอด
อะไรเหรอ
เมื่อกี้เกือบโดนแล้ว
หน้ากากต้องเต็มใบ
ตอนเนี้ยไดมันเต็มอ่ะมากด F12 จนไดเต็มอ่ะช่วงนี้
มันกดรัวๆเลยอ่ะ
มันรีบทำคดีเลยเมื่อกี้ทำคดีหน้า
มันถ่ายเร็วจัดเลยอ่ะถ่ายเร็วจัดเลย
ปากดิ
ขออนุญาต
เรียกพระเจ้าลงหัวหน่อยเรียกพระเจ้าลงหัวหน่อย
โพทวิตแล้วครับลุง
อ้าวทำไมอ่ะลงหัวเลยเหรอ
ไม่เขาจะมีไปรับเป็นปริญญาก็ให้เขาเอ่ยไปเลยไง
อ๋อ
ลอง
วันนี้เดี๋ยวนี้รับปริญญาเยอะด้วยดิ
ไอจุ่มมารับปริญญาแล้ววะปริญญาเนี่ยมึงอะ
ใช่ครับใช่มันจะมีช่วงนี้มันจะมีเหมือนกัน
ปริญญาไอจุกปริญญา
ปริญญาไอจุกที่จะไปรับ
ปริญญา
ตอนบ่าย
รอหน้าบ้านหนึ่ง
ดูข้างหลังนี่
เคลียร์ปะ
บัก
ลงมาเลยได้ไหมครับตำรวจ
มาละ
ลงมาครับข้างบนน่ะยิง
หายไปอันนึงนะ
ยิงไปได้อะไรเนี่ย
กูไม่ทำอะไรหรอกวันหนึ่งกูกดเกาะฟรี กูกดเกาะฟรีไปหลายวันละไม่ต้องทำหรอกไม่ต้องทำอะไรหรอก
ข้างล่าง
ข้างล่างคือ
เกาะฟรี
ฉุนจุงฉุนใช่ปะยงชุนนะ
ไม่ข้างหลังอ่ะ
ทำอะไรวะอย่าแจ็คอย่าตกตายเฮียมันตาย ต้องถามไอ้จุงอ่ะ
ว่าไงครับพี่ ครับพี่เจษ
ไม่ต้องทำอะไรหรอกกูอะอัตราส่วน2 ต่อ 1ไอสัตว์
หายไปห่
กด
ดูในดิ
กดใช้เองไม่กดผิดใช่เฮีย
ไปเลยเปล่า
มันต้องขึ้นครับมันต้องขึ้น
หาย
ดึงตะบัดไงแล้วก็ไปนอน
ดูในห้องนี้จง
ดึงตะบัดแล้วก็ไป
ผมลงไปดูแล้วพี่ไม่มี
เนี่ยเรา
แคสปะ